สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถว ย่านสะพานควายนะครับ วิ่งมาจาก ถนนทหารมา เข้าเริ่มต้นที่ถนนประดิพัทธ์นะครับ ก็ เริ่มสตาร์ทเลยก็ตรงถนนประดิพัทธ์นะฮะก็ มาติดตรงแยก ประดิพัทธ์ตัดกับพระรามหกนะครับ ตรงนี้ ก็รอรถติดนิดหนึ่งแล้วก็มาดูบรรยากาศกันและอีกอย่างหนึ่งก็มาดูในเรื่องราวเดิมๆเลยนะครับ หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ซึ่งจริงๆในย่านนี้ตึกแถวอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้รับความนิยม และเป็นยุคเปลี่ยนผ่าน ไปสักพักแล้วนะครับ ตรงนี้เพราะว่า จะเห็นตึก สูงๆพวกคอนโดโรงแรมอพาร์ตเมนต์ หรูหราขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ตึกแถวรุ่นแบบเดิมๆไม่ค่อยได้เห็นแหละ ที่หลงเหลือก็คือ เอ่อ ไม่มีการสร้างใหม่ฮะก็มีแค่หลงเหลือจากของเดิมนะครับเนี่ยฮะ ตึกแถวไอเป็นเรื่องราวของคอนโดมิเนียมนะครับที่มาแทน มีกำลังจะก่อสร้างแบบขนาดใหญ่ก็มีนะครับอยู่คือแถวแถวโรงหนังประดิพัทธ์เดิมที่แอดมินเหลือบๆมองดูแล้วก็ตามข่าวคราวนะครับ อันนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ตรงนี้น่าจะถือว่าเปลี่ยนผ่านจากตึกแถวมาเป็นตึกสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ย โรงแรมอลิซาเบธนะฮะโรงแรมเก่าแก่ ก็น่าจะพร้อมๆกับความเจริญ ยุคยุครุ่งเรืองของย่านนี้เลยนะฮะตรงนั้น ก็ดูกันมาเรื่อยๆนี่ฮะแต่ว่าตึกแถวมีแต่ว่าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่แต่ก็เปิดหลายร้านอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวบันเทิงกันค่อนข้างที่จะเยอะแอดมินมาทันนะครับ อืมคาราโอเกะบ้างไอ้ร้าน เอ่อพวกบาร์บีพวกบาร์พวกอะไรเนี่ยก็มี ในที่ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วอยู่ๆก็เงียบๆไป อพอมีรถผ่าน ก็กลายเป็นแหล่งคอนโดมิเนียมไปเลยนะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ที่สไตล์คอนโดนะมีแต่ตึกสูงๆสวยๆงามทั้งนั้นเลยนะตรงนี้ก็ มาถึง แยกสะพานควายนะครับดูรถติดนิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็ ผ่านตรงนี้ตรงนี้ก่อนหน้านี้แอดมินคลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนว่าจะมีสะพานข้ามแยกตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยอันนี้ถ้าหากว่าจำผิดไม่จำผิดก็ต้องขออภัยเหมือนว่าแล้วก็พอมีการ ก่อสร้างรถไฟฟ้าเขาก็ทุบนะฮะก็กลายเป็น รถไฟแทนนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ไม่การันตีนะฮะไม่ยืนยันเพราะว่าแอดมินแค่คลับคล้ายคลับคลาเฉยๆก็เข้ามาตรงนี้นะฮะตรงเมื่อสักครู่เนี่ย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 ทางทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็มีการทุบตึกแถวเหมือนกันนะฮะมีการทุบตึกแถวหรือมือบ้านหรืออะไรนี่แหละนะจะก็จะสร้างใหม่ อ่าตรงนี้ก็ เปลี่ยนแปลงกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะเนี่ย ช่วง ถนนสุทธิสารนะครับหรือว่าอินทามระถ้าเป็นซอยเขาใช้ เขียนป้ายว่าอินทามระนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นถนนเนี่ยก็ ถนนสุทธิสาร วินิจฉัยนะครับคือชื่อเต็มๆแต่ส่วนใหญ่คนก็ เรียกสั้นๆนะครับสุทธิสาร ซอยอินทามระ ก็ว่ากันอย่างนี้กันนะครับ ดูกันต่อครับตรงนี้ก็อยู่ในช่วงของถนนสุทธิสารนะครับซอยอินทามระ อยู่สองฝากฝั่งนะฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ก็มี คอนโดขึ้นกัน เยอะแยะเลยนะครับตรงนี้ ในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็น ก็อยู่เหมือนเดิมแหละนะครับไม่ค่อยมีการขึ้นโครงการใหม่ ส่วนใหญ่ก็จะ เงียบๆนิดๆนะครับ ซึ่งจะต่างกับพวกคอนโดนี่ขึ้นมาแบบทั้ง ซ้ายขวานี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะสวยๆงามๆราคา อันนี้ก็ต้องไปถามกันเองนะครับตรงนี้แต่ส่วนใหญ่แอดมินก็จะจะ เก็บบรรยากาศนะครับในเรื่องราวของสไตล์ ถนนแต่ละแห่งนี้มีการเปลี่ยนกันหรือยังเนี่ยตรงนี้ก็มีการก่อสร้างกำลังจะ น่าจะคืบหน้าไปเยอะแหละนะฮะตรงนี้ก็ มาดูกันต่อนะครับ อันนี้จะเจอรถติดนิดนึงนะครับตรงนี้เพราะว่ามีรถเฉี่ยวชนกันในฝั่งทางด้านขวามือ เพราะมีอันนี้มีสามเลนนะปกติ เห็นสองเลนบ้างสี่เลนบ้างที่เห็นเคยชินตานะฮะแต่ถ้ามา ช่วงนี้จะ ตรงที่ทางแอดมินเดินหน้าเนี่ยให้วิ่งสองเลนนะครับทางฝั่งสวนทางมาวิ่งเลนเดียวแล้วฝั่งโน้นนะมีรถติดรถเฉี่ยวกันเมื่อสักครู่นะก็เลย มีการชะลอเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะถึงแยก ตัดกันระหว่างวิภาวดีกับ สุทธิสารนะครับก็ ผ่านมาเลยนะครับเพราะว่าโดนเอ้ยได้ได้ไฟเขียวพอดีนะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็ยังอยู่ในช่วงถนนสุทธิสาร แต่ที่เอ่อ เปลี่ยนแปลงหรือแปลกหูแปลกตาไปก็คือเรื่อง จากตึกแถวเนี่ยเต็มทั้งสองฝั่งข้างทางก็กลายจะเป็นเป็น คอนโดไปนะครับแถวแถวนี้ก็เช่นเดียวกันเหมือนที่อื่นๆนะครับ ตรงนี้แหละนะครับจะ ถือว่าเป็นยุคเปลี่ยนผ่านที่แท้จริงนะครับตรงนี้เนี่ย แอดมินเคยดูบ่อยๆนะครับภาพเก่าๆในเป็นแบบถนน ตั้งแต่เป็นโคลนนะถนนเลนเดียวเนี่ยตึกก็จะมีไม่กี่ตึกละนะครับตั้งแต่ปีหลังปีพศสองพันห้าร้อยอันนี้แอดมินเคยดูนะแอดมินชอบดูสไตล์นี้อยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะมาอีกช่วงหนึ่งที่เขาถ่ายให้เห็นนี่ก็จะเป็นแบบตึกแถวเหมือนท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็อีกสักไม่นานนี้นะครับ ที่แอดมิน มาทำคลิป ตรงนี้เนี่ย ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับจากตึกแถว อาคารพาณิชย์จะกลายเป็นคอนโดนะครับ ก็เปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะครับจาก ถนนแบบ เล็กๆนะครับลาดยาง แล้วก็มีตึกแถวเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับมีบ้านเรือนเป็นหย่อมเป็นหย่อมก็กลายเป็น ตึกแถวอาคารพาณิชย์ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสามสิบ ถึงสี่สิบเนี่ยไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่นานมากนะครับคิดว่าจะ กลายเป็นแหล่งคอนโดอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้เพราะว่า ก็อย่างที่ว่านั่นแหละเพราะว่าหนึ่งเนี่ยย่านนี้เนี่ยความเจริญ ค่อนข้างที่จะสูงเลยแหละ มีรถไฟ มีรถไฟฟ้า ผ่านเนี่ยมันก็จะ เจริญตามกันไปด้วยนะครับ ก็เห็น เปิดกันหลายๆสายนะครับยุค แอดมินเนี่ยแอดมินจะถือว่าเป็นยุคโหนรถเมล์นะครับใช้รถเมล์กันตลอด จะไปทำงานจะไปโน่นไปนี่พอมายุคนี้เนี่ยแม้ว่ายังไม่ได้เปิดกันทุกสายนะครับสำหรับรถยนต์เนี่ยแต่ว่าเปิดเยอะแล้วนะครับ จะใช้คำว่ารุ่นกลุ่มหนุ่มสาวรุ่นนี้เป็น รุ่นรถไฟกันแล้วก็แล้วกันนะครับตรงนี้ รุ่น รถไฟฟ้า หรือว่ารุ่น ใช้เอ่อยุ่นรุ่นยุคคอนโดนะครับ ก็จะเยอะ เนี่ย ที่เห็นเห็นเนี่ยก็เยอะนะครับนี่ฮะหลายๆโครงการเนี่ยขึ้นเยอะเพียงแต่ว่า ถนนมันแคบข้างในเนี่ยมันจะภาพจะไม่ติดภาพนะครับครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ประดิพัทธ์สะพานควายสิ้นสุดตรงสุทธิสารขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำคัญที่สุด ก็ต้องขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ หวังว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆโชคดีมีความสุขขอบคุณครับ